ผมขออนุญาตเล่าถึงนโยบายของคณะก้าวหน้าเรื่องของขนส่งสาธารณะเนาะ ครั้งที่ผ่านมาเรานำเสนอนโยบายที่ชื่อว่า นะฮะนครสวรรค์ปลอดภัยประชาอิ่มท้องถิ่นจุดกินโลกนะครับโดยเสนอ เรื่องนครสวรรค์ปลอดภัยเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องรถเมล์ไฟฟ้าจำได้ไหมครับตอนนั้นเราบอกว่าเราจะทำ รถเมล์ไฟฟ้า5 บาทตลอดสายโอ้เราโดนดูแคลนมากเลยนะหลายคนบอกว่าจะทำได้ยังไงนะครับเราได้นักวิชาการที่เป็นของคณะก้าวหน้าที่เป็นอดีต ผู้วิจัยของ TDI มาทำนโยบายให้พวกเรานะไม่ใช่สิ่งที่เราพูดแบบเพ้อเจ้อนะครับ เรื่องนี้เราเลยนำเสนอ8 เส้น4 เส้นทางหลักนะครับก็คือ รถเมล์ไฟฟ้าสายสีเขียวนะ 8.7 กิโลก็คือตั้งแต่ดรีมแลนด์เพราะว่าโซนประชาชนโซนนั้นเยอะมากนะครับมาโรงเรียนนวมินทร์ประชานุเคราะห์นะครับผ่านโรงพยาบาลสมเด็จพระรารักษ์ศรีเกราชแล้วก็ตลาดริมน้ำไปถึงข่าวสารนะครับสายสีแดงนะครับ 16.1 กิโลเมตรนะครับตั้งแต่ดรีมแลนด์วนขึ้นมารอบเมืองนะครับไปถึงสะพานใหม่แล้วกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับรถเมล์สายสีรถไฟฟ้าสายสีส้มนะ 11.8 กิโลนะครับก็ตั้งแต่หมู่บ้านการุณศรีก็คือโซนที่ตะวันตกนะครับแล้วก็รถเมล์ไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับก็เป็นเส้นที่เชื่อม จะเลยเทศบาลไปละนะครับก็คือตั้งแต่ทางโรงเรียนสตรีไปจนถึง บึงบรเพชรนะครับเป็นจุดนั้น
เหมือน เหมือนผมเคยเห็นพี่ป๊อปเอาเรื่องนี้ไปคุยกับนายกคนปัจจุบัน
ใช่ครับ อ๋อก็จริงๆเราก็สื่อสารเรื่องนี้ครับแต่ว่าตอนที่แข่งขันเนี่ยเราเข้าใจได้นะครับ ทางนายกเทศมนตรีขออนุญาตต้องเอ่ยถึงท่านนะท่านก็บอกว่าเคยมี บริษัทเอกชนมานำเสนอแล้วแต่ว่ามันแพงมากแล้วไม่คุ้มค่านะฮะแต่วิธีคิดของเราเนี่ยเราคิดแตกต่างนะฮะรัฐไม่จำเป็นต้องได้กำไรในการทำขนส่งมวลชนสาธารณะแล้วเราก็ทำตัวเลขมานะฮะตัวเลขนี้เป็นตัวเลขแบบ ต้นทุนที่ทางนักวิชาการ ของคณะก้าวหน้าได้ทำให้เรานะครับรถเมล์สีสายสีเขียวเนี่ย 8.7 กิโลเนี่ยงบลงทุนประมาณ 10 ล้านค่าดำเนินการปีละประมาณ 3 ล้านนะครับสายสีแดง 40 ล้านสาย สีส้ม 15 ล้านนะครับสายสีน้ำเงินเนี่ย10 ล้านบาทรวมประมาณ 75 ล้านบาทนะครับซึ่ง ก้อนนี้เราสามารถร่วมลงทุนระหว่างรัฐเอกชนได้นะฮะเรื่องนี้ต้องไปดูแล้วก็อาจจะถ้า เราจะบอกว่าเรื่องนี้สามารถทำได้นะครับในเรื่องของ ค่าดำเนินการซึ่งน้อยนิดเพราะว่าอย่าลืมว่าพอเราตั้ง station ชาร์จเราแทบไม่เสียค่าน้ำมันเลยนะฮะรถอะไหล่รถไฟฟ้าเนี่ย น้อยกว่ารถยนต์โอ้หลายสิบเท่ามากนะครับอันนี้ก็เป็น
น้อยใช่
สิ่งที่เป็นเทรนด์และผมว่าในเมืองใหญ่ๆอย่างนครสวรรค์เนี่ยถ้าทำเรื่องนี้ได้นะครับการเดินทางของประชาชนจะสะดวกขึ้นมากนะครับคนที่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินซื้อรถหรือต้องซื้อรถมอเตอร์ไซค์เพื่อมาขับไปทำงานเนี่ย เขาจะได้เอาเงินมาใช้ประโยชน์จากด้านอื่นนะครับแล้วก็เรากำหนด5 บาทตลอดสายเนี่ยเพราะว่าให้มัน อย่างน้อยถ้าคุณต่อ2ต่อเนี่ยก็แค่ไปกับ40 บาทเองนะครับประมาณ 10-15% จากรายได้ขั้นต่ำนะครับอันนี้สิ่งที่เรานำเสนอครับ